2ราศีดวงดีหลังสงกรานต์ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรานำคำทำนายค่ะที่เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่ได้ทำนายไว้ถึง2ราศีนี้นะคะว่าจะดวงดีที่สุดในช่วงหลังสงกรานต์ค่ะจากเพจดวงพยากรณ์นะคะมาให้ทุกๆคนเนี่ยได้ฟังกันค่ะ ดวงนะคะจะเปลี่ยนในวันที่ 30 เมษายนเป็นต้นไปค่ะสิ่งแรกนะคะก็คือให้ราศีนี้นะคะให้ทุกคนเนี่ยไหว้พระถวายสังฆทานตามสิ่งที่เราศรัทธาค่ะหรือว่าจะทำบุญนะคะกับโรงเรียนโรงพยาบาลของสงฆ์นะคะจะเป็นการมอบทุนศึกษาหรือว่าทำบุญนะคะทุนการศึกษาให้กับน้องๆซึ่งดาวพฤหัสบดีค่ะเขาก็จะโคจรนะคะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาเป็นดาวนะคะหลักๆที่จะมีพลังแล้วก็อิทธิพลเรื่องของความโชคดีค่ะเคล็ดลับนะคะของดาวพฤหัสเนี่ยก็คือเลข5แล้วก็เลข19นั่นเองค่ะส่วนการไหว้ดาวพฤหัสนะคะก็ควรจะไหว้ในช่วงเวลานะคะที่เหมาะสมช่วงเวลาที่เหมาะสมของเขาก็จะเป็นเวลา 19.19 น.นะคะก็คือทุ่ม 1 ทุ่ม 19 นาทีนั่นเองค่ะให้ผู้ที่ไหว้นะคะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะทิศนี้เนี่ยจะเป็นทิศของดาวพฤหัสค่ะหลักในการไหว้ดาวพฤหัสนะคะถ้าจะให้ดีเนี่ยถ้าเรามีเวลาที่จะเตรียมตัวนะคะก็ให้ ไหว้ด้วยเทียนเหลือง1คู่ธูปไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะของไหว้นะคะก็ให้เลือกเป็นของไหว้ที่มีสีเหลือง5อย่างหรือว่าผลไม้1อย่าง5ผลเป็นการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองนะคะให้เป็นคนที่ดีขึ้นแล้วบอกเลยนะคะว่าจะดีขึ้นมากๆค่ะในช่วงหลังวันที่30 เมษายนเป็นต้นไปนะคะแล้วก็ราศีที่ดวงดีนะคะหลังสงกรานต์เนี่ยก็คือ 1. ราศีพฤษภค่ะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมถึงวันที่ 13 มิถุนายนค่ะ และอันดับที่2นะคะก็คือราศีพิจิกค่ะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ